เย้ เอาเลยฮะมาพบกับผมอีกแล้วในช่องของ MC-gg Chanal ฮะ วันนี้ ผมจะมา cast เกมซอฟต์แวร์นะครับ ตอนนี้ซอฟต์แวร์ผมก็อยู่อันดับที่ 13 นะครับผม วิ่งมากสุดที่ 13 นี่ครับ เราลองมาเล่นกันเลย มันจะได้สักเท่าไหร่ โคตรแหลกเลยครับ เล่นไปด้วย cast ไปด้วยโคตรจะแหลกครับผม ได้น้อยกว่าปกติแน่นอน แย่ อะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันไม่ไป เหี้ย มามาปึ๊บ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  โชเดะ ขวาขวา โดดลง โดดซ้าย ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงไม่ใช่ละ จู มาละ นานๆทีจะได้ครั้งหนึ่ง แมปแต่ละแมปไม่เหมือนกัน กูจะปึ๊บมึงคิดว่ากูโง่ ซึบโดดลงโดดลงครับผมโดดลงครับผมโดดลงเริ่มลื่นละเริ่มลื่นเลยฮะ ปึ๊บปึ๊บ ด่านกากากเว้ย เร็วๆหน่อยดิ แต่ผมตายกูไม่รู้นะเว้ยไม่เกี่ยวผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวผมไปเสี่ยวไปซื้อข้าวเหนียวให้แม่ เฮ้ยเกือบตาย ไอ้สัตว์รัสเซีย ลงอุ้ยอะ ด่านกากากเอามาให้เล่น เหี้ยแม่งด่านกากอะ ลบ ลบลบลบอุ้ยกับตา ไอ้เชี่ยโหดสำหรับเสีย ผมคนโหดครับผม ปึ๊บปึ๊บ นี่ผมจะได้สักเท่าไหร่ ฟึบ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ รัวๆก็ได้ฮะรัวๆก็ได้ฮะ รัวๆก็ได้ฮะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บครับผมปึ๊บเอ้ย เยอะลงมาดูกันว่าผมจะกากหรือผมจะเก่งครับผม ดูวันนี้จะได้สักเท่าไหร่ วันนี้ที่มา cast เนี่ย อะโชเดะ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 ปึ๊บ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 พุ่ง อะซึบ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  ซึบซึบ ซึบซึบ โชเดะโชเดะโชเดะโชอะดูเดะ สักเท่าไหร่ 14,000โอ้โหเล่นไอ้เหี้ย แล้ววันนั้นกูทำยังไงให้ได้แสนกว่าวะ ต้องใช้ซะแล้วล่ะครับเผื่อตายผมปึ๊บปึ๊บนั่นไง ไม่ใช้ไม่ได้นะ นะเฮีย ไม่ใช้ไม่ได้นะฮะอุ้ยตายเหี้ย ใช้ไม่เลย ใช้เว้ยใช้บ่อยๆแม่ง เหี้ยของกันเหี้ย 4 นาทีกว่าละ เย็ดโอ้ ตาย 20,000 กว่าเองโอ้โห 277ไม่ต้องให้ก็ได้มั้งถ้าอย่างนั้นขนาดเนี้ย กูก็อยู่อันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ย13ตอนแรกผมอยู่อันดับที่17นะฮะ ไม่ใช่ดิ เท่าไหร่นะ อันดับที่21เนี่ยฮะ ตอนนั้นผมได้แค่47,953มั้ง น่าจะ ไม่รู้จะ เล่นอีกไหม ดูแป๊บโอ้โหกูแม่งมันมีปัญญาซื้อเลย แล้วเลยผมจะบอกอย่างหนึ่งนะเฮีย ผม เดี๋ยว part หน้าผมจะมาสอนเกี่ยวกับเกมเนี่ยวิธีการโกงเงินนะฮะ เงยนี่ 999 บวก กุญแจ 999 บวกเลยนะฮะ ซื้อได้ทุกตัวแต่เงินไม่ลดนะฮะ โหเนี่ย เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะพอยังนะ ปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมครับ